สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ นี่ก็ได้เวลารดผักแล้วนะคะ ตอนเช้า มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรนะคะรดผักเด้อ น้ำป้าอรก็รองไว้นะคะ ใส่ถังไว้ นี่นะคะ ผักที่ป้าอรนะคะชำเมื่อคืนเนี้ย ผักขึ้นช่ายนะคะ คุณ FC ก็ชื่นมื่นเลยนะคะ คุณ FC นี่นะคะ ก็2บัวแล้ว เดี๋ยวจะลดจาก3บัวนะคะ ให้มันชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะ แดดก็กำลังออกมานะคะคุณ FC นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูสลัดแก้วนะคะ ที่เอามาจากนะคะเอามาจาก จำปาดงเนาะค่ะเนาะที่ป้าอรเอามาชำนะคะ กำลังแตกยอดนะคะ คุณ FC ป้าอรก็จะมารดน้ำนะคะ จะมารดน้ำ ก็ได้เวลารดผักแล้ว2 โมงนะคะ คุณ FC นี่นะคะ สลัดแก้ว กำลังแตกยอด ก็ได้2 อาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ย ที่ป้าอรชำ โอ้ป้าอรพูดผิดนะคะ ก่อนที่ป้าอรจะไปทำบุญนะคะนี่นะคะ ไปร่วมทำบุญที่นครพนมนะคะนี่นะคะ ป้าอรต้องขออภัยนะคะ ที่ป้าอรพูดผิดนะคะ เนี่ย ก็ประมาณได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะนี่ค่ะ สลัดแก้วนะคะป้าอรเอามาชำนะคะเอามาชำ นี่นะคะ เอามาจากจำปาดงนะคะเอามาชำ ก็เป็นแปลงใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ กำลังแตกยอดนะคะกำลังแตกยอด แต่ป้าอรก็จะมาลดนะคะจะมาลด นี่นะคะ งามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาปุ๋ยใส่ตอนเย็นนี้นะคะจะเอาปุ๋ยใส่ มาค่ะมาช่วยป้าอรรดผักนะคะ กำลังแตกยอดงามนะคะคุณ FC เดี๋ยวตอนเย็นนี้ป้าอรก็จะเอาปุ๋ยนะคะใส่ ก็จะลด3บัวนะคะ3บัว ก็ถือว่าโอเคนะคะ3บัวแล้ว ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูใกล้ๆนะคะ สลัดแก้วกำลังแตกยอด ชำประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็จะใส่ปุ๋ย นี่นะคะ ขึ้นช่ายนะคะ ที่ป้าอรชำเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ก็ขายต้นหอมนะคะ แปลงนี้นะคะ ที่ป้าอรชำ ขึ้นช่ายนะคะ ก็ได้200 บาทนะคะ แปลงนี้ สลัดป้าอรก็ให้ย่าพานะคะ เอาไปขาย นี่ก็กำลัง ขึ้นยอดนะคะ เนี่ย กำลังพอกินเลยนะคะ คุณ FC เนี่ย ถ้าโตกว่านี้ก็จะขมนะคะเนาะสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอม เขาเรียกหอม หอมลำปางนะคะ เนี่ย ต้นหอมลำปางเนาะ เขาเรียกไม่เหมือนกันนะคะ คุณ FC บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยป้าอรเรียก ต้นหอมลำปางนะคะ เนี่ย ที่เขาใช้ ดองนะคะ คุณ FC นี่นะคะ แต่ป้าอรก็จะลดนะคะ จะลด ก็ได้เวลาลดผักแล้วนะคะป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ